สวัสดีค่ะ โอ้ยเฮ้ย มินมินกำลัง หม่ำหม่ำสตรอเบอรี่ แล้วก็มีเชอรี่ ไหนสตรอเบอรี่มินมินอยู่ไหนคะ มิน โอ้นี่มินกำลังจะพยายามแกะกีวี แกะวิแกะเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้ มินมินสตรอเบอรี่อยู่ไหนคะ ไหนสตรอเบอรี่มินมินอยู่ไหนลูก ไหนสตรอเบอรี่ นี่ อันนี้ใช่ไหม สตรอเบอรี่ นี่ป้ามิ้นกับป้าจันซื้อให้มินหม่ำๆนะคะ โอ้โห อร่อยจริงๆเลย นี่ ซื้อมาเยอะมากเพราะมินมินชอบกินเปรี้ยวๆ โอ้โห โอ้โห <laughs> เปรี้ยว เปรี้ยวใช่ไหมลูก เปรี้ยวใช่ไหม ไหนปิ๊งปิ๊งอ่ะมินมินปิ๊งปิ๊ง มินมินปิ๊งปิ๊งให้หน่อย มินจ๋า
แบ่งมั่งดิ
อ้าว
มัวแต่มอง
ยายแย่ง
หลานต่อใช่ไหม
มินมองหน้าเลยอะ ของหนูนะ ของหนูนะ อ่ะ